เอ๊ะสต็อกของยังไม่ครบเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหนทางอีกยาวไกลไปพักก่อนได้เลยทุกคนแซนตี้บีทำงานต่อเอง สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับแซนตี้บีกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะกำลังเช็คสต็อกของขวัญเอาไว้แจกคริสต์มาสปีนี้ อีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วนะคะ ระหว่างที่ลูกน้องไปพักผ่อนงั้นเดี๋ยวแซนตี้บีพาไปตรวจสอบสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้กันหน่อยนะคะ จะหนาวได้ขนาดไหนนะคะเนี่ยโดยในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ เย็นสุดที่จังหวัดเชียงรายและน่าน สิบเจ็ด องศา ยอดดอยหนาวสุด ห้า องศาค่ะภาคอีสานเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง เย็นลง หนึ่งถึงสอง องศา เย็นสุดที่นครพนม สิบเอ็ด องศา ยอดภูหนาวสุด หก องศาค่ะ ภาคกลางเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา เย็นสุดที่นครสวรรค์และกาญจนบุรี สิบเจ็ด องศาค่ะ ภาคตะวันออกเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา เย็นสุดที่จังหวัดสระแก้ว สิบเจ็ด องศา ทะเลห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูล ทะเลทั้งสองฝั่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงคริสต์มาสแล้ว แซนตี้บีหวั่นใจมากเกรงว่าจะเตรียมของขวัญไม่ทัน นี่ค่ะ ทยอยจัดเตรียมไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงคริสต์มาสนี้มีของขวัญเซอร์ไพรส์กับแฟนๆ อย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปเช็คของต่อกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันการลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ๊ยยังขาดอะไรอีกนะเนี่ย ตุ๊กตามีแล้ว อุปกรณ์การเรียนมีแล้ว เสื้อผ้าล่ะมีหรือยังก็มีแล้วเหมือนกัน
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.